การ์ตูนธรรมะ เสนอตอน คุณธรรมในใจ เณร รู้หรือเปล่าว่าหลังวัดเรามีสวนสาธารณะด้วยนะเณร
ไม่รู้เลยครับ มีด้วยเหรอ พาผมไปเดินเล่นได้ไหมครับท่านเจ้าอาวาส
ได้สิเณร
โอ้ มีจริงๆด้วย
ที่ที่เป็นสวรรค์บนดินอย่างนี้ นับว่าเป็นความสบายบนความสงบ
เฮ้อ ทำไมถึงสกปรกแบบนี้ มีแต่ขยะเต็มไปหมดเลย เอ้า ทำไมท่านถึงทิ้งขยะแบบนี้ล่ะ
เป็นเพราะสถานที่แห่งนี้ไม่มีคนดูแล จึงปล่อยให้ร้าง สุดท้ายก็ไม่มีคนมา
อุตส่าห์มีสถานที่ดีๆแบบนี้ แต่กลับไม่ใช้ให้เป็นประโยชน์เลย น่าเสียดายจริงๆ
อืม ต้องหาวิธีแก้
เฮ้อ เสร็จสักที วันนี้ไปเล่นที่สวนสาธารณะกันเถอะ พวกเราทำความสะอาดเรียบร้อยแล้ว ถ้าว่างก็แวะไปดูกันนะ
เราไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าหลังวัดมีสวนสาธารณะอยู่ด้วย อย่างนี้ต้องไปดูแล้วล่ะ
อ้าว ทำไมสวนสาธารณะสกปรกอีกแล้ว ทุกคนทิ้งขยะกันเหมือนเดิมเลย
อืม งั้นเดี๋ยวเราไปกวาดกันใหม่ นิสัยที่ไม่ดีไม่สามารถขจัดได้ในเวลาอันสั้นหรอก
เฮ้อ ทำไมต้องไปอีกแล้วหรอ เหนื่อยจังเลย
งั้นเราขอไปช่วยด้วยคนนะ
ถึงจะเก็บกวาดเท่าไหร่ แป๊บเดียวเดี๋ยวก็สกปรกอีกแล้ว
ท่าทางคงจะต้องทำกันต่อไปนะ
ท่านเจ้าอาวาส ศิษย์คิดว่าถ้าพวกเขาทิ้งอย่างนี้ทุกวันก็คงไม่หมดหรอก
พวกเราอย่าเพิ่งท้อใจ ถ้าที่พักอาศัยมีสิ่งแวดล้อมดี ก็ทำให้มีความรู้สึกที่แตกต่างออกไป หากทุกคนคุ้นเคยกับสวนสาธารณะที่สะอาดแล้ว ก็จะยิ่งทะนุถนอมด้วยใจจริง ขอเพียงทุกคนเห็นความสำคัญของสิ่งแวดล้อม พวกเด็กก็จะไม่ทำสกปรกกันอีก
แล้วจะเก็บกวาดไปอย่างนี้ไปถึงเมื่อไหร่กันล่ะ เก็บกวาดนี้มาสิบกว่าวันแล้ว ยังไม่เห็นการพัฒนาเลย
หลวงตาบอกต้องอดทน เราก็ต้องอดทนไว้ก่อน รีบไปเหอะ หลวงตารอพวกเราอยู่ที่สวนนะ
หลวงตา
ท่านนี้คือโยมแอน มาช่วยหลวงตาทำความสะอาดสวนสาธารณะ และจะเป็นผู้ช่วยเราทุกวัน
ดิฉันเห็นท่านมาเก็บกวาดทุกวัน เลยรู้สึกละอายแก่ใจ ขอให้ดิฉันได้ช่วยพวกท่านทำความสะอาดนะคะ
ขอบคุณจริงๆครับ
อันควรเป็นดิฉันมากกว่าค่ะที่จะกล่าวขอบคุณ ดิฉันยังพาเพื่อนๆมาช่วยด้วยนะคะ
มาแล้วจ้า พวกเราจะทำให้สวนแห่งนี้สะอาดสวยงามด้วยน้ำมือของพวกเราเอง
เฮ้อเฮ้อเฮ้อ การทำสิ่งแวดล้อมให้สวยงาม ก็เท่ากับทำให้จิตใจเราผ่องใส เมื่อจิตใจอิ่มเอมในความงาม มีแต่สิ่งดีงาม มีแต่ความงดงาม สร้างสิ่งแวดล้อมที่ดี ทำให้จิตใจเบิกบาน